ฉันคือดวงจันทร์ที่โคจรอยู่รอบตัวคุณ โอ้ยคืนนี้พระจันทร์สวยชะมัดเลยอ่ะอ๋อ
โยโฮ ว้าวพระจันทร์เต็ม
เฮ้ยชิกกี้นี่นายทำอะไรของนายเนี่ย
เอ้ย
นายกำลังทำให้ฉันนะชื่นชมพระจันทร์ได้อย่างไม่เต็มที่นะเนี่ย
เอาโหก็ฉันกำลังตื่นเต้นนะสิ เอ็น เจ
ตื่นเต้นอะไรของนายเนี่ย
เอาไม่ให้ตื่นเต้นได้ไงล่ะก็ตอนเนี้ยเกมเนี้ยเขามีอัปเดตแล้วเมื่อกี้นี้เลย
เอ้ยก็จริงของนายดูสิ ตอนนี้พวกเราอ่ะมีพระจันทร์แล้วแถมท้องฟ้าก็เหมือนกับกาแล็กซี่สุดๆไปเลยอ่ะ
อือใช่แล้วและนี่คือ Lunar Update เกม Grow a Garden
โอ้สุดยอดเฮ้ยมาดูกันดีกว่ามาอัปเดตอะไรบ้างอ่ะ
เจ๋งแจ๋ว โอ้ยนี่เลยนะ เอ็น เจ อย่างแรกที่เราเห็นเลยคือในตอนเนี้ยช่วงนี้เกมนี้จะมีตอนกลางคืนด้วยนะพระจันทร์เต็มดวง
เจ๋งแจ๋วโอ้ยสมแล้วจะกลายเป็นหมาป่า
เฮ้ยเฮ้ยพระจันทร์เต็มดวงไม่จำเป็นต้องกลายเป็นหมาป่าก็ได้ เอ็น เจ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเพราะว่าสัตว์เลี้ยงแปลกๆเนี่ยเข้ามาในเกมนี้เต็มเลยตอนเนี้ยยกตัวอย่างเช่นนกฮูกนกฮูก
โอ้ ยอยากได้นกฮูกจังเลยโหยนี่พระจันทร์เต็มดวงไม่พอฝนตกอีกหนาวนะเนี่ย
โอ้โหบรรยากาศแบบนี้น่านอนชะมัดเลยฉันนอนแป๊บนึงนะเอ็น
เฮ้ย
เจ
เฮ้ยนอนไม่ได้นะชิกกี้นายต้องอธิบายให้ครบสิว่ามีอัปเดตอะไรบ้าง
โอ้ยโอเคก็อย่างที่เห็นเลยครับทุกคนในตอนนี้อัปเดตลูน่าก็คืออีเวนต์ตอนกลางคืนในอัปเดตนี้จะทำให้มีตอนกลางคืนมาเป็นบางเวลานะ เอ็น เจ สามารถดูเวลานับถอยหลังในตอนกลางคืนได้ตรงนี้เลย
ว้าเจ๋งแจ๋วแล้วอะไรอีกอ่ะได้ข่าวว่ามีแบบพืชพันธุ์ใหม่ด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วในตอนกลางคืนน่ะนะ เอ็น เจ ผลผลิตของเราอ่ะจะมีโอกาสที่จะกลายเป็น mutant และได้รับแสงจันทร์จนกลายเป็นผลผลิต moonlight น่ะ
ว้าวเจ๋งแจ๋ว
หรือเรียกง่ายๆว่าผลผลิตแห่งดวงจันทร์ซึ่งเราสามารถเอาผลผลิตพวกนั้นน่ะมาแลกกับนกฮูกตัวนี้ได้
ว้าวอย่างนี้นี่เอง
เป็น quest ช่วงอีเวนต์นี้นั่นเองอะนะ
มีเมล็ดพืชใหม่ด้วยไม่ใช่เหรอ
อ๋ออันเนี้ยเป็นเมล็ดพืชเติมตังค์นะ เอ็น เจ เขาเรียกว่า Night Seed Pack อะไอพวกนี้ถ้าเติมตังค์แล้วก็จะสามารถเอามาเปิดหาผล rare ๆได้ยังไงล่ะมีผลใหม่เต็มไปหมดเลยนะและดูเหมือนว่าผลที่ rare ที่สุดในตอนนี้นะมันคือผล Moonlight Blossom ถ้าเราได้เมล็ดพันธุ์นั้นมานะเราก็จะรวยยังไงล่ะแต่ว่านะไอแพ็คพวกเนี้ยมันก็แพงชะมัดเลยอะฉันไม่มีตังค์ซื้อหรอก เอ็น เจ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเหรอชิกกี้เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ็น เจ ถืออะไรเมื่อกี้เนี่ยฉันเห็นนะ
อ๋อเนี่ยนะเหรอฉันก็ยกมาเป็นตัวอย่างให้น้องๆได้ดูไงว่าแพ็คมันจะหน้าตาประมาณนี้เลย
แพ็คนี้มัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เช็คแป๊บ อืม อืม เออ หน้าตาเหมือนกันเลยอะ เอ็น เจเฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อของก๊อฟของก๊อฟล่ะชิกกี้
ก็ ก็ก็แย่แล้ว เอ็น เจ โอ้โห เล่นเติมตังค์ซื้อมาอย่างเร็วเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยก็อยากเอาผลใหม่อะฉันก็อยากได้ผลใหม่เหมือนกันนี่นา
โอ้ยโอ้ยอิจฉาชะมัดเลยอะและดูเหมือนว่าจะมีพวกผลผลิตใหม่ๆธรรมดาด้วยนะ เอ็น เจ ยกตัวอย่างเช่นในร้านค้าเนี่ย ฉันเห็นมีเนี่ย cacao seed หรือก็คือผลที่เอาไว้ทำพวกช็อกโกแลตน่ะ
อ๋อแถวบ้านเรียกโกโก้
ผลโกโก้งั้นเราจะเรียกว่าผลโกโก้แล้วกันนะ
อ่า
ดูท่าทางแล้วน่าจะแพงนะ เพราะว่าเป็นระดับแบบว่าล่างสุดเลยอยู่ล่างสุดสีส้มด้วยพอๆกับ pepper หรือก็พริกเลยนะ
อย่างนี้นี่เอง
โอ้โห นี่มันผลอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย เอ็น เจ โอ้โห ดูอลังการงานสร้างเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอดูก่อนว่ามีผลไหนที่กลายเป็น moonlight หรือยังอะ
เฮ้ ยทำไมนะไม่เปิดเนี่ยตัวเนี่ย
โอ้โอ้จะลืมไปเลยว่าฉันฟักไข่ rare สุดยอดไว้อะนี่เปิดเลยเปิดโชว์ ขอแบบว่าตัวเทพๆออกมาได้ไหมอะฉลอง moonlight ซะหน่อยนี่
ตุ๊บตับตุ๊บตับ
เฮ้ยโหมดตัวกระจิ๋วเดียวเองอะ <laughs> ตัวเล็กมากเลยตัวนี้สมกับเป็นมดแบบมดมดจริงๆ
โอ้ยชิกกี้
โอ้ เอ็น เจ เหมือนว่าจะมีของพวก tool อุปกรณ์ใหม่มาขายด้วยนะ
เจ๋งแจ๋วมีอะไรบ้างอ่ะมีอะไรที่มีประโยชน์บ้างหรือเปล่าเนี่ย
เอออันนี้ recall เอาไว้ teleport to gear shop โอ้โหสำหรับคนขี้เกียจเดินสามารถซื้อวาร์ปได้ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นนะ
โอ้โหต้องใช้เงินแก้ปัญหาซะงั้น
ใช่แล้วบางคนเขาขี้เกียจเดินมาตรงนี้น่ะก็ซื้ออันนี้เอาแล้วกันนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
โอ้แล้วก็เหมือนจะมีโอ้โห favorite tool อันนี้เหมือนว่าจะใช้สำหรับการป้องกันผลไม่ให้โดนเก็บนะ เอ็น เจ
เอ๊ะหมายความว่ายังไงอ่ะ
เขาบอกว่า prevent collecting ทำให้แบบว่าไม่เก็บผลพลาดแต่เวลาเราไม่อยากจะเก็บผลอะไรสักอย่างใช่ไหมเอากุญแจเนี่ยไปล็อกไว้
อ๋อกุญแจนี่ใช่ไหมอ่ะ
โอ้โหใช่ใช่กุญแจอันนี้แหละกุญแจรูปหัวใจ
อ่าอย่างนี้นี่เองงั้นก็หมายความว่าฉันก็ไปขโมยของของคนอื่นไม่ได้อะดิ
เอออันนี้ฉันไม่แน่ใจนะว่ามันล็อกไม่ให้คนอื่นขโมยด้วยหรือเปล่านะ
เฮ้ยเสียเงินยี่สิบล้านเลยนะเนี่ยนายรู้เปล่า
โอ้โหโอ้โหยี่สิบล้านเออฉันว่ามันควรจะป้องกันการขโมยด้วยนะตั้งยี่สิบล้านน่ะ
เฮ้ยบ้าเอ้ยสามสิบเจ็ด Robux ไม่สามารถขโมยได้แล้วอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเธอจ้องจะขโมยผลคนอื่นเขาอย่างเดียวเลย เอ็น เจ เธอเนี่ยนะ
ไงก็มีก็มีบางนาแล้วมีอัปเดตอะไรอีกอ่ะ
จะมีแบบว่าเอาไว้ซื้อ extra slot สำหรับสัตว์ด้วยเราจะสามารถวางไข่วางสัตว์ในฟาร์มของเราได้มากสูงสุดถึงอีกห้าตัวเลยนะ
เจ๋งแจ๋วเว้ย
แล้วยังมีระบบแบบว่าอัปเกรดฟรีด้วยนะถ้าหากว่าเรามีสัตว์เลี้ยงแบบว่าเหลือๆเราสามารถเอามาอัปเกรดได้โดยไม่ต้องเสีย Robux เลยแหละ
ว้า ว เจ๋งแจ๋วงั้นฉันเอามดเลยก่อนแล้วกันอยากได้เพิ่มอยู่แล้วอะมดไม่ค่อยได้ใช้เลยอะ
โอ้เธอจะเอามดไปย่อยเลยเหรอ
ย่อยเลยดูซิว่าย่อยออกมาแล้วจะเป็นยังไงตุ้มเอ้ยได้มาหนึ่ง extra แล้วชิกกี้
โอ้โหแจ๋วเลยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองสินะ
เจ๋งแจ๋ว
เอ๊ะแต่ฉันก็มีหอยทากแล้วก็มีสัตว์ตัวอื่นๆเหมือนกันทำไมมันถึงไม่ขึ้นให้ฉันเอาไปอัปเกรดล่ะเนี่ย
โอ้ยอาจจะเป็นที่ว่าอายุมันไม่เท่ากันหรือเปล่าของฉันต้องอายุยี่สิบหกเลยนะถึงจะได้อ่ะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอโอ้ของฉันอายุยี่สิบสี่อยู่แสดงว่าถ้าจะเอาไปแลกก็ต้องเลี้ยงให้อายุเยอะก่อนสินะ
อ่าหมายความว่าจำเป็นจะต้องปล่อยลงสวนนะส
อ๋อกันแบบว่าคนฟักมาแลกฟักมาแลกอย่างเดียวละเซ่
ิ ฉันว่าน่าจะใช่นะ
เอ่ยว่าแต่มีเมล็ด cacao มาขายหรือยังเนี่ยอยากได้อย่างรู้สึกว่ามันจะ rare กว่า pepper อีกนะแพงกว่า pepper แน่นอนอ่ะ
เอาเป็นว่าได้เวลาสนุกมาลุ้นแพ็คนี่ดีกว่า
เอ้ยโอ้โหฉันรอดูเลยว่าเธอจะได้ผล rare หรือเปล่า
โอเคงั้นมาลองสุ่มกันเลยฉันขอแบบว่าขออันโหดสุดเลยได้ไหมเนี่ย
มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Moon Blossom มาเอ็นเจ Moon Blossom
มูมาซ้ำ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 
โอ้ Moonglow Moonglow ก็ผลใหม่ใช้ได้อยู่
Moonglow
เอ็น เจ
Mythical ก็ถือว่าโอเคอยู่แหละมั้ง
Mystical ถือว่าดีถือว่าดี
งั้นหมุนต่อแล้วนะ
จะได้ไหมอ่ะวันนี้จะได้ไหม
ไอ้เฮ้ยเหมือนจะได้ glow mushroom นะเนี่ย
อ๋อเป็นผลใหม่ก็จริงแต่เป็นระดับอะไรอ่ะ
ก็เรากระจอกที่สุดนะสิ
โอ้โหเอ้ยโอ้โหนี่เธอซื้อมาตั้งพันหก Robux เลยนะต้องได้ของดีมั่งสิ
โอ้ ยโอ้โหยได้เห็ดอีกแล้วฉันชีวิต
โอ้โห
ฉันไม่อยากได้เห็ดเว้ย
ความรู้สึกเกลือมาแล้วอะ เอ็น เจ
เฮ้ยชิคกี้เพราะฉันอยู่ใกล้ๆนายนั่นแหละแต่ฉันไปอยู่ใกล้นกฮูกดีกว่า
อ้าวเอ๊ะเฮ้ยจะบอกว่าฉันเป็นตัวซวยอย่างนั้นเหรอเนี่ย
เอาละนะกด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  โอ้ย moonflower
เฮ้ยดอกไม้พระจันทร์หรอก็โอเคอยู่นะ
มัน โอ้ยฉันคิดว่ามันน่าจะปลูกแล้วก็เก็บแล้วก็หายไปเลยอ่ะฉันอยากได้อะไรที่มันปลูกได้ยืดยาวมากกว่า
ยกตัวอย่างเช่น
โอ้ย star starfruit starfruit มะเฟืองชิกกี้
มะ มะเฟืองฉันว่าเรียก
<laughs>
starfruit เหมือนเดิมดีกว่า
อ๋อ
เอ็น เจ เรียกเรียกมะเฟืองแล้วมันดูแบบไทยเหลือเกิน
เอาเข้ามาเป็นมะเฟืองอ่ะมะเฟืองอร่อยจะตายเปรี้ยวหวานมันดีแต่กินเยอะไม่ดีนะทุกคนเอาละต่อไปได้เกือบครบแล้วโอ้ยหุยผ่านไปทำไมเมื่อกี้อยากได้จังเลยนะเจ้า blossom อะไรสักอย่างนะ
โอ้โหมีผ่านหน้าด้วยเหรอ
ผ่านหน้าไปเร็ว
โอ้รู้สึกว่ามันจะแรงมากๆเลยแหละ เอ็น เจ
เอาละกุ๊ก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 โอ้ยมิ้นโอ้ยมีมิ้นด้วยเหรออ๋อใบสะระแหน่
เฮ้ยโอ้โหเรียกใบสาระแหน่ปุ๊บไม่มีความเป็นฝรั่งเลย เอ็นเจ
เอ้ยก็นั่นนะสิเหลืออีกสามเม็ดแล้วชิกกี้
เฮ้ยเธอจะเปิดหมดเลยทีเดียวเหรอ
โอ้ มาละกะกะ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  Moon blossom หายไปต่อหน้าต่อตาเมื่อกี้สัมผัสได้แล้วเชียวเกือบรวยแล้วฉันเฮ้ยชิกกี้น่าไปเหยียบหัวนกฮูกทำไม
โอ้ย เฮ้ยก็มันไม่ยอมให้ผลดีๆเธออะเธอจะรอเก็บไว้เปิดตอนคืนเปล่าอีกหนึ่งนาทีเอง
เออปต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 คืนก็ได้
รู้สึกเสียเงินแล้วพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว เอ็น เจ ต้องพันหก Robux อะไม่ได้อะไรเลยที่ดีๆอะ
โอ้ยเซ็งเป็ดเลยโอ้ย
เอ้ยจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ใช่เธอก็ได้ผลดีอยู่นะ
ได้มาเฟืองกับใบสะระแหน่มา
ใบสะระแหน่มันจะขายได้แพงไหมเนี่ยเอ๋โอ้ผลแต่ละอันนี่ดูแบบว่าเรืองแสงดีนะ เอ็น เจ ไหนขอดูอันอื่นบ้างสิอันนั้นอะไรอะ
ใช่ไหมล่ะ
Moonglow เหรอโอ้เจ๋ง
อันนี้เป็น glow mushroom
Glow mushroom
อันนี้เป็น moonflower
โอ้ยอันนี้ไม่เรืองแสงเลยแฮะ
อันนี้มะเฟือง
มะเฟือง
อันนี้ใบสะระแหน่
โอ้โหสองอันนี้ดูกระจอกสุดเลยแฮะ
เฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วฉันต้องต้องเตรียมแล้วพระจันทร์ขึ้นปุ๊บฉันกดปั๊บแล้วฉันก็จะได้
โอ้
moon blossom ชัวร์ป้าบ
โอ้ยฉันหวังว่าอย่างนั้นนะ เอ็น เจ เอาเร็ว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 
มาแล้วมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไหนไหนไหนพระจันทร์พระจันทร์พระจันทร์อยู่ไหนพระจันทร์
มาโอ้พระจันทร์ไหนพระจันทร์พระจันทร์อยู่ไหน จะต้องรับแสงส่องแสงอุ้ยมาแล้วอุ้ยสัมผัส
มาแล้วโอ้ยกาแล็กซี่กาแล็กซี่
เขาเรียกว่าพลังแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเองฟ้า
มาแล้วมาเลยไหนไหนไหน ได้ไหมอะ เอ็น เจ
อย่าไปหาเปิดนะพระจันทร์ขึ้นนะไม่ช่วยอะไรหรอกฉันว่าจริงๆ
ฉันว่าต้องเหยียบหัวนกฮูกเชื่อฉันสิ
เหยียบหัวนกฮูกโอ้ย
ใช่กระทืบเลยเนี่ยปักปักนี่นี่แบบนี้เลยเออไอเอาผลดีๆมาผลดีๆผลดีๆเฮ้ยโอ้โหอย่าบอกนะ
ป้า ป้านี่นี่นี่ส่ง ชิคกี้
เอ็น เจ อย่าบอกนะอย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะ
ไม่บอกก็ได้
ฉันหมายเออฉันแค่พูดแบบว่าเว่อร์ๆไปงั้นน่ะเธอช่วยบอกฉันหน่อยสิว่าได้ใช่ไหมอ่ะ
อันนี้ผลอะไรอ่ะชิกกี้ดูนี่สิอุ้ยผลอะไรอ่ะสีม่วงๆผลอะไรเหรอผลผลอันนี้ผลอะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหใช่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 ไหมไม่เคยเห็นไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าสรุปว่าใช่ไหมอ่ะ
อืมใช่นะสิ
โอ้แจ๋วเลยโอ้
เหยียบหัวนกฮูกได้ผลลุงเหยียบไปนานละ
โอ้โห เฮ้ยไงฉันบอกแล้วเชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใคร
เหงือกระจริงของนายโอ้ยชิกกี้เฮ้ยแล้วปลูกตอนคืนนี่มันจะจะดีไหมอ่ะ
เราต้องตั้งสติก่อนเราจะต้องใช้ทุกสปริงเกิลในการปลูกเข้าใจเปล่า
โอ้จริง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 ของนาย
ถ้าอย่างนั้นจะรอช้าอยู่ใหญ่รีบไปปลูกกันเลยดีกว่า เอ็น เจ let's go
จัดไปเดี๋ยวฉันขอเคลียร์พื้นที่ก่อนแป๊บหนึ่งนะ
เอ้ยขอโม้น้องๆก่อนเป็นไงวิธีพี่ครับน้องๆกระโดดเหยียบหัวนกฮูกได้แน่นอนไปลองทำกันดูนี
โอ้ย่แมงหมอบินเต็มหัวแล้วมาทางนี้แล้ว
โห เอ็น เจ แต่ว่าฟาร์มของเธอเนี่ยรกชะมัดเลยฉันว่าเธอช่วยเคลียร์ผลออกก่อนดีไหมอะหรือถ้าเธอขี้เกียจเคลียร์ฟาร์มเนี่ย เอ็น เจ เธอเอามาปลูกฟาร์มฉันก็ได้นะเนี่ยฟาร์มฉันยังโล่งเต็มไปหมดเลยเนี่ยพื้นที่อะ
โอ้ยชิกกี้แหมเป็นความคิดที่ดีดีก็แย่แล้วเนี่ยโอ้ยคนทรยศนะเนี่ยนายเนี่ย
โอ้โหคิดว่าจะหลงกลซะหน่อย
ถ้าเกิดว่าฉันเอาไปลงที่นายเนี่ยฉันก็อดนะสิ
เธอจะไม่มีวันได้คืนฉันบอกเลย
<laughs> ฉันก็ขโมยคืนเอา
เอาล่ะ เอ็น เจ รีบปลูกเร็วรีบปลูกเร็วอยากเห็นแล้วต้น Moon Blossom เป็นไงอะ
เฮ้ย เข้าใจแล้วงั้นเดี๋ยวฉันขอปักสปริงเกอร์ก่อน
เฮ้ยปักสปริงเกอร์เสียงหลงเลย
<laughs> เฮ้ยก็มีบ้างโอ้โหแค่นี้ก็กินพื้นที่ไปร้อยเอเคอร์แล้วนะเนี่ย
โอ้โห master sprinkler นี่นะอันนี้
ว่าเคล็ดลับก็คืออย่างที่นายเคยพูดเอาไว้เราจะลงสปริงเกอร์ทุกอย่าง
ว้าวโอ้โหใช้สปริงเกอร์ทุกอันเลยใช่ไหม
ใช่แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยปลูก
ว้าวโอ้เดี๋ยวนะ Moon Blossom เธอโตอย่างเร็วเลยอะกำลังโตเนี่ย เอ็น เจ
ฮะบอสซัมฉันลงไปตอนไหนเนี่ย
จะลง Moon Blossom ไปแล้วนี่นี่ตรงนี้
เฮ้ยจะงานโอ้ย
โอ้กำลังโตเลยโอ้โหโตเร็วมาก
โอ้โห
โอ้โห Gold Mushroom Gold Mushroom ก็โตโตเร็วเหมือนกันอะไรกันเนี่ย
โอ้ยฉันปลูกต้นมะเฟืองก่อนนะ
เฮ้ยโอ้โหต้นมะเฟือง star fruit สิเรียกว่า star fruit
อะไรเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช้แล้วล่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวกลับมาดูกั
Let's go
น เอาล่ะในที่สุดก็ถึงเวลาแล้วที่จะมาดูว่าผักของฉันจะโตไปถึงแค่ไหนกันเชียวอะไรเนี่ย
เฮ้ย เอ็น เจ มาแล้วเหรอเป็นไงมั่งอ่ะผลไม้ใหม่ไหนโอ้โหอะไรกันเลยเนี่ย
เออ
เอ็นเจ
โอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยชิกกี้เฮ้ยดูมะเฟืองฉันสิ
เดี๋ยวจะจะบอกให้ดูมะเฟืองตอนนี้ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้นไหนมันคืออะไรบ้างอะ
<laughs> เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ใบใหญ่ๆนี่มันคืออะไรกันเนี่ยโอ้ยชิกก้
โอ
ี้
เอ็น เจ เดี๋ยวนะ
มันใหญ่ออกมาถึงตรงนี้เลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะฉันหาเธอไม่เจอ
<laughs>
เอ็น เจ พาฉันออกไปหน่อย
เฮ้ยฉันอยู่หลังสวนโอ้โห
โอ้ my god อันนี้มันจะต้องเป็นผลใหม่แน่ๆเลยอะเมล็ดใหม่อะอะไรนะ
ย โอ
Moon Blossom แน่ๆเลยเอ็นเจ
้ มูนบอสซัม
<laughs> มัน แต่ว่านี่มันไม่ใหญ่ไปหน่อยเลย
เออก็นั่นนะสิฉันว่าแบบนี้มันโอ้โหกินพื้นที่สุดๆไปเลยนะเนี่ย
เฮ้ยก่อนอื่นเลย เอ็น เจ ไหนๆก็ได้ผลใหญ่ขนาดนี้แล้วอ่ะเธอใช้ไอเทมใหม่ในการล็อกก่อนเลยดีไหมจะได้ไม่เผลอเก็บว่า
ว้าเข้าใจแล้วแป๊บนึงนะฉันหาไม่เจอโอเคงั้นเดี๋ยวล็อกไปก่อนละกันอย่างน้อยก็พลิกนี่โอ้
ฉันไปลองมาแล้วล่ะ เอ็น เจ ถ้าเกิดว่าใช้เจ้าเนี่ยล็อกไว้อ่ะคนอื่นจะไม่สามารถขโมยผลเราได้ด้วยแหละ
ว้าวจริงเหรอแจ๋วเลย
ก็ยังถือว่าดีนะที่มันสามารถล็อกผลไม่ให้โดนขโมยได้แจ๋วเลยแบบเนี้ย
ว้าวเออแต่ว่ามันมันเหมือนมันจะซ้อนในซ้อนในซ้อนกันอีกทีนึงนะเนี่ย
โอ้จริงด้วยสิมันไม่ได้ออกแค่ลูกเดียวนี่นะ เอ็น เจ
ใช่ไหมอ่ะ
เหมือนจะมีอ่า Moon Blossom สีทองอยู่ข้างในอีกทีนึงอ่ะ
ใช่ฉันก็ว่าโอ๊ยเดี๋ยวนะฉันแยกไม่ออกแล้วว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะ
เอ็น เจ ฉันว่าเธอเก็บบ้างก็ได้นะมันใหญ่ขนาดนี้ฉันว่าเดี๋ยวมันก็โตอีกอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิเอองั้นเดี๋ยวเอาออกก่อนละกัน
เก็บอันใหญ่เลยเก็บอันใหญ่เลยฉันอยากเห็น
งั้น เอ้ยฉันเก็บอะไรอยู่เนี่ย
อู้เดี๋ยวนะอู้จะมีลูกอะไรสีทองอลาม <laughs> ขนาดนี้ด้วยแดะมันคืออะไรเดะ เอ็น เจ
ว้าวอะไรกันแล้วนั่นน่ะอุ้ย
โอ้ยตอนนี้ดูไม่ออกแล้วว่าอะไรคืออะไรเอาเป็นว่าเธอเก็บอันอันใหญ่ๆนี่ออกไปก่อนได้ไหมอ่ะ
โอ้ชิคกี้ฉันเก็บอันนี้มา
ไหนไหนไหนเก็บอะไรมาโอ้
นี่
เฮ้ยอะไรอะไข่ไข่ Easter egg เหรอหรืออะไร
เฮ้ยเขาบอกว่ามันเป็น Moon Glow อ่ะ
อ๋อ Moon Glow
ว้าวเจ๋งแจ๋วเดี๋ยวไปเช็คราคาทีหลังแล้วก็นี่ Moon Blossom
โอ้อันนี้เหรอ Moon Blossom
ใช่ขนาดจิ๋ว
อ๋อเป็นอันเล็กโอ้เดี๋ยวนะอันนี้เป็นอันเล็กแสดงว่าอันที่มันโตอยู่นั่นคือมันขนาดใหญ่กว่าปกติหลายเท่าเลยนี่นะ
ก็ใช่นะสิ
โอ้ยแจ๋วเลยเอ็นเจแล้วแบบแบบมีสีทองซ้อนอยู่ข้างในอีกอันนึงด้วยโอ้โหรีบเก็บเร็ว
ว้าวชิกกี้ฉันเก็บมาแล้ว
โอ้เก็บมาได้แล้วเหรอ
นี่
อ้าวเฮ้ยทำไมไม่เห็นใหญ่เหมือนที่มันโชว์อย่างนี้เลยอะ
เอ้ย เอ้ยก็นั่นนะสิโอ้โหอย่างนี้ก็ขี้โกงอะดี
เอ๊ะแต่น่าจะน้ำหนักเยอะหรือเปล่า เอ็น เจ กี่กิโลอะ
เอ่อสิบสี่กิโลเองอะ
สิบสี่กิโลเหรอไหนลองเอาไปขายดูหน่อยสิ
ไหนลองเช็คราคาดูก่อนว่ามันเท่าไหร่ไม่น่าจะแพงมากหรือเปล่า
หน้าตาดูธรรมดาธรรมดานะ เอ็น เจ
เจ็ดแสนแปด
เฮ้ยโอ้โหอันแค่นี้เจ็ดแสนแปดเลยเหรอ
โอ้
โอ้แจ๋วเลยฮะ
ย อุ้ยสุดยอดเลย
แล้วถ้าอันสีทองมันจะเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้อันนี้ฉันอยากรู้
อันนี้ขอดูหน่อยอันนี้โกลอะไรสักอย่าง
Moon Glow ไง Moon Glow
ห้าล้านเก้าชิกกี
โอ้โห้อันแค่นี้ห้าล้านเก้าแจ๋วผลไม้ใหม่ก็ถือว่าดีนะเนี่ยราคาดีใช้ได้เลย
อุ้ย สุดแจ๋วฉันไม่อยากจะนึกถึงอันสีทองนั่นเลยแต่ข้างหลังนี่เก็บได้ไหมเนี่ยสีเขียวเรืองแสงเนี่ย
นี่รู้ไหมเนี่ยว่ามันซ้อนกันอยู่กี่อันเนี่ยฉันดูไม่ออกเลยอ่ะหนึ่งสองสามนี่แค่ที่เห็นนี่ก็ซ้อนกันตั้งสามอันแล้วอ่ะว่าแต่ต้นจริงๆมันอยู่ไหนยังไม่รู้เลยตอนเนี้ย
โอ้ยชิกกี้แล้วอันนี้ <laughs> โอ้มันอันนี้ด้วยนะเนี่ย
อุ้ยโอ้โห
โอ้ยเสียดายจังที่หยิบออกมาให้โชว์อันใหญ่ๆไม่ได้สุดท้ายแล้วเขาก็แบบว่าลดขนาดมันให้เราถือได้เท่านี้อยู่เดียว
ยังไงก็ราคาดีอยู่ดีนะนี่ไงต้นมันอยู่นี่ เอ็น เจ
ไหนอ่ะ
นี่ไงโดนต้นต้นไผ่บังอยู่เนี่ยสีม่วงๆเนี่ยอันนี้คือลำต้นของมันนะ
โอ้ อย่างนี้ นี่เองหน้าตามันแปลกมากเลยนะเนี่ย
อยากจะเห็นชัดกว่านี้อยู่หรอกแต่ว่าฟาร์มของเธอรกชะมัดเลย เอ็น เจ
โอ้ยจะมีอะไรอ่ะเออชิคกี้มาดูกันว่าเมื่อกี้ฉันเก็บอะไรมาบ้างนี่
โอ้โหนี่มันเห็ดเห็ด moonlight นี่นะ
ใช่แล้วนี่เห็ดเรืองแสงต่างๆ
โอ้โหไอ้โอ้โหอันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้ย Moon Glow
อ๋อ Moonglow แบบธรรมดาจะเป็นสีเขียวแบบนี้สินะ
ใช่แล้ว
โอ้ยแจ๋วดีแฮะเหมือนสลามเลยอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นใหญ่เกิน โอ้หน้าตาเหมือนไข่เลยแฮะ
ก็นั่นน่ะสิตอนแรกฉันนึกว่าเป็นไข่นะเนี่ย
ใหญ่แบบบิ๊กเบิ้มใหญ่กว่าตัวเธอประมาณสามเท่าได้เอ็น
อุ้ ย
เจ
เจ๋งแจ๋ว
พริกของเธอก็โตวันโตคืนโอ้โหนี่มีพริกสีทองอลามชามใหญ่เบ้อเร่อด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
เนี่ยดูนี่สิโอ้โหใหญ่เบ้งอย่างเบ้ง
โอ้ ยโอ้ยชิคกี้นี่อะไรเนี่ยมันฝังอยู่ใต้ดินเนี่ยมะเฟือง
โอ้โหนี่ไง star fruit เอ็น เจ
ว้า
เก็บมาดูซิเก็บมาดูหน่อยขอลูกเบ้งๆสักลูกสิ
ว
เอ็น เจ
เอออ้าวลูกใหญ่แต่ไงเหลือเท่านี้
เฮ้ยลูกตั้งใหญ่เก็บออกมาทำไมมันเหลือลูกเท่านี้ล่ะเนี่ยอ๋อมะเฟืองหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วแล้วเวลาหั่นออกมามันก็จะเป็นเหมือนรูปดาวด้วยนะ
เฮ้ย อ๋อนี่ไงถ้ามองจากมุมบนมันก็จะเป็นรูปดาวอย่างนี้
ใช่แล้วอร่อยนะ
เขาก็เลยเรียกว่า star fruit สินะ
ฉันละอย่างชอบเลย
ลองเอาไปขายดูซิมันเท่าไหร่ เอ็น เจ เช็คราคาหน่อย
เออฉันคิดว่านี้น่าจะไม่แพงอะชิกกี้แสนห้าเองอะ
อ๋อแสนห้าก็ไม่ถือว่าแย่ เอ็น เจ
โอ้ยชิกกี้ฉันว่าฟาร์มฉันนี่มันแบบว่าเหลือจะเกินโอ้ยวิ่งชนโอ้ย
โอ้ยคือดูสิผมแบบนี้มีงูก็ไม่แปลกรกเกิน
ก็นั่นน่ะสิ
แต่สุดยอดเลยแฮะเจ้าผล Moon Blossom เนี่ยปลูกครั้งแรกเธอก็ได้สีทองมาตั้งหลายอันแถมอันใหญ่เบ้อเร่อเท่อด้วยแจ๋วเลย
ใช่ไหมล่ะ
ถือว่าสำเร็จอยู่นะ เอ็น เจ โอ้โห เอาแหละ เอ็น เจ ก่อนที่จะไปกันในตอนนี้เราสามารถใส่โค้ดได้ด้วยนะรู้เปล่า
อ๋อที่เธอใส่ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงเธอเข้าไปที่รูปฟันเฟืองซ้ายบนเสร็จแล้วก็ข้างล่างสุดเลยให้พิมพ์เข้าไปว่า Luna Glow
ลูน่าโกล
แล้วก็เลขสิบนะเสร็จแล้วก็กดเคลมได้เลยน้องๆที่ดูอยู่ก็สามารถใช้ได้นะโค้ดเนี่ย
ว้า ว ได้ seed pack มาด้วยอ่ะเอาละน้องๆอย่าลืมช่วยกัน subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะส่วนคลิปหน้ามาลุ้นกันว่าเราจะได้สัตว์เลี้ยงสุดโหดหรือเปล่าเพราะว่าคลิปหน้าเราจะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงสุดโหดกัน